อีกหนึ่งนักเตะที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยของนิวคาสเซิลนะคะ นั่นก็คือแอนโทนี กอร์ดอน จากดาวรุ่งของเอเวอร์ตันสู่การเป็นนักเตะคนสำคัญของนิวคาสเซิลไปแล้วอะแอนโทนี กอร์ดอนเป็นนักเตะชาวอังกฤษที่เขาเกิดแล้วก็เติบโตในเมืองของลิเวอร์พูลเริ่มแรกเขาก็เริ่มต้นการเล่นฟุตบอลโดยการเข้าอะคาเดมี่ของสโมสรลิเวอร์พูลนั่นแหละ ซึ่งก็เป็นสโมสรร่วมเมืองกับฝั่งเอเวอร์ตัน จนในปี สองพันสิบสอง ก็ถูกลิเวอร์พูลปล่อยตัวออกจากอะคาเดมี่นะคะ ด้วยเหตุผลที่ลิเวอร์พูลมองว่ากอร์ดอนเขามีรูปร่างที่เล็กเกินไป และหลังจากที่เขาถูกปล่อยตัวออกจากลิเวอร์พูลอะแม้ว่ากอร์ดอนเขาจะเจอกับความรู้สึกผิดหวัง แต่เขาก็ยังมีความมุ่งมั่นในการเดินตามเส้นทางที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพอยู่ โดยเขาก็ได้กำลังใจจากคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ที่คอยเป็นแรงผลักดันให้เขาไม่ยอมแพ้ แล้ววันหนึ่งก็มีแมวมองจากเอเวอร์ตันมาเจอตัวเขาขณะที่ลงเล่นให้กับทีมโรงเรียนวิสตันจูเนียร์เป็นการลงเล่นในซันเดย์ลีกหรือว่าเป็นลีกระดับล่างสุดของประเทศอังกฤษ กอร์ดอนเขาเล่นได้โดดเด่นมากๆ แล้วก็ถูกเอเวอร์ตันดึงตัวไปเล่นในทีมชุดเยาวชนอายุไม่เกิน สิบสอง ปี เอเวอร์ตันกลายเป็นสโมสรที่ให้โอกาสเขาในการพัฒนาฝีเท้า และภายใต้การอยู่ในอะคาเดมี่ของเอเวอร์ตันนะคะ กอร์ดอนซึ่งก็เล่นในตำแหน่งของตัวรุกทางฝั่งซ้ายเป็นหลัก จนทำให้เขามีชื่อในการติดทีมชาติอังกฤษไล่มาตั้งแต่อายุไม่เกิน สิบห้า ปี และเขายังเป็นหัวใจสำคัญให้ทีมเยาวชนสโมสรทั้งรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีไปจนถึงทีมสำรอง ภายใต้สีเสื้อทีมเยาวชนของเอเวอร์ตัน กอร์ดอนก็ฝากผลงานไปแล้วถึง สิบหก ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ตลอดการลงเล่นทั้งหมด สามสิบสอง เกม แล้วก็มี หนึ่ง เกมนะคะ ที่เขาเป็นคนเดียวเลยที่ทำไปถึง สี่ ประตูพาทีมเยาวชนของเอเวอร์ตันไปถล่มทีมเยาวชนของเวสต์บรอมวิชนะคะ ไปด้วยสกอร์ เจ็ด ประตูต่อหนึ่ง ในขณะที่ผลงานในนามทีมสำรองของสโมสรนะคะ ก็มีตัวเลขที่น่าประทับใจ จากสถิติในการลงเล่นทั้งหมด ยี่สิบแปด เกม เขาก็ทำไปถึง แปด ประตูแล้วก็ ห้า แอสซิสต์การเล่นที่ถือว่าโดดเด่นกว่าเพื่อนร่วมรุ่นคนอื่นๆนะคะ ก็ทำให้เขาเติบโตจนได้รับโอกาสในการลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของเอเวอร์ตันเป็นครั้งแรก ซึ่งเกมนั้นก็เป็นเกมในยูโรปาลีกทำให้กอร์ดอนกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นให้กับสโมสร และหลังจากนั้น สาม ปีกอร์ดอนก็เริ่มชีวิตนักฟุตบอลของตัวเองในทีมชุดใหญ่ของเอเวอร์ตันแบบเต็มตัว ในฤดูกาล สองพันสิบเก้าสองพันยี่สิบ นี้แหละ เมื่ออันเชลอตติกุนซือของเอเวอร์ตันตอนนั้นก็ให้โอกาสกอร์ดอนในการลงสนามเป็นตัวสำรองในเกมเสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด แล้วเขาก็ได้ต่อสัญญากับทีมออกไปอีก ห้า ปี ด้วยสไตล์การเล่นตำแหน่งปีกหรือว่ากองหน้าทางฝั่งซ้ายอ่ะ กอร์ดอนจึงเป็นนักเตะที่มีความเร็วสูงแล้วก็มีสไตล์การเล่นที่บุกทะลุทะลวงคู่แข่งโดยตรงทำให้เขาสามารถที่จะสร้างปัญหาให้กับกองหลังของคู่ต่อสู้ได้ดีเลย รวมทั้งเขายังมีส่วนร่วมในเกมรุกอย่างมาก เป็นผู้เล่นที่บอกได้เลยนะคะว่าเขาสามารถที่จะสร้างโอกาสทำประตูแล้วก็แอสซิสต์ได้บ่อยครั้ง โดยเฉพาะการจบสกอร์ในกรอบเขตโทษที่มีความนิ่งแล้วก็มีความมั่นใจ การจะเป็นนักฟุตบอลที่สามารถจบสกอร์ได้เองแล้วก็สร้างโอกาสให้เพื่อนเยอะๆได้อะจะต้องมีความเข้าใจในรูปเกมที่ดี และนอกจากทักษะด้านฟุตบอลของกอร์ดอนแล้วอะกอร์ดอนยังเป็นนักเตะที่มีความยอดเยี่ยมในด้านของพละกำลัง มีความกระหายแล้วก็ความทุ่มเทอย่างหนักไม่ว่าจะอยู่ในสนามหรือว่านอกสนาม แล้วกอร์ดอนเขาก็ได้รับคำชื่นชมมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของความกระหายแล้วก็การวิ่งกดดัน ไม่ว่าจะเป็นการ pressing เพื่อวิ่งไล่บีบคู่แข่งเพื่อที่จะแย่งบอลตั้งแต่แดนบนของสนาม แล้วในฤดูกาล สองพัน ยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ก็เป็นฤดูกาลที่กอร์ดอนเขาแจ้งเกิดเลยแหละ ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปแล้วถึง สามสิบห้า นัด ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนนัดที่มากที่สุดเลยนะคะ ที่เขาลงเล่นให้กับเอเวอร์ตัน แม้ว่าในปีนั้นเอเวอร์ตันเขาจะต้องดิ้นรนจากการหนีตกชั้นก็ตาม แต่กอร์ดอนเป็นหนึ่งในผู้เล่นท้องถิ่นเพียงไม่กี่คนเลยที่แสดงให้เห็นถึงความกระหายแล้วก็ทัศนคติในการไม่ยอมแพ้ และมันเป็นสิ่งที่แฟนบอลเขาต้องการเห็นจากเด็กสร้างของสโมสรอะหนึ่งในเกมที่เขาทำผลงานไว้ได้ดีมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือเกมที่เขาทำประตูชัยสำคัญให้กับเอเวอร์ตัน เกมที่เอเวอร์ตันเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง มันถือว่าเป็นชัยชนะที่สำคัญมากๆในการเก็บแต้มหนีตกชั้นของเอเวอร์ตันเลยอะและสุดท้ายกอร์ดอนเขาก็สามารถที่จะพาเอเวอร์ตันรอดหนีตกชั้นได้สำเร็จในปีนั้นเลย พร้อมกับคว้ารางวัลผู้เล่นแห่งปีของสโมสรในปีนั้นไปด้วย และพอมาถึงเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม แอนโทนี กอร์ดอนก็แสดงความต้องการอย่างชัดเจนเลยนะคะ ว่าต้องการที่จะย้ายออกจากเอเวอร์ตันเพื่อจะหาโอกาสใหม่ๆ แล้วก็การเติบโตในอาชีพ ถึงขั้นที่ยอมขาดซ้อมติดกัน สาม วันเพื่อจะกดดันสโมสรให้ตอบรับข้อเสนอของนิวคาสเซิลที่ยื่นเข้ามาซื้อตัวเขา ฝั่งนิวคาสเซิลก็เสนอโอกาสในการก้าวหน้าในอาชีพโดยเป็นทีมที่กำลังมีผลงานที่ดีที่สุดในตอนนั้น แล้วตอนนั้นนิวคาสเซิลก็เป็นหนึ่งในทีมที่มีลุ้นโควต้าแชมเปี้ยนลีกอีก ซึ่งมันก็ไปตรงกับความฝันของกอร์ดอนที่แม้ว่าเอเวอร์ตันจะพยายามรั้งตัวไว้แค่ไหนแต่นักเตะก็อยากจะย้ายออกจากทีมอยู่ดี สุดท้ายทางฝั่งเอเวอร์ตันก็ต้องยอมรับในการตัดสินใจแล้วก็ประกอบกับเอเวอร์ตันเขากำลังประสบปัญหาทางด้านการเงิน แล้วก็ถูกจับตามองในเรื่องของกฎผลกำไร แล้วก็ความยั่งยืนตามกฎ พี เอส อาร์ ของพรีเมียร์ลีกอย่างหนัก การขายนักเตะดาวรุ่งที่เติบโตมาจากอะคาเดมี่ของสโมสรในราคาสูงก็ถือว่าเป็นวิธีที่รวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการจะสร้างกำไร แล้วก็ยังมีส่วนช่วยในการปรับปรุงสถานะทางการเงินของสโมสรได้อีก ข้อเสนอที่นิวคาสเซิลเขายื่นมามันสูงถึง สี่สิบ ล้านปอนด์ถือว่ามันสูงมากๆสำหรับนักเตะดาวรุ่งในเวลานั้น เป็นจำนวนเงินที่ช่วยเอเวอร์ตันได้เยอะในการทำบัญชีให้เป็นไปตามกฎ พี เอส อาร์ ได้ แล้วก็ยังสามารถเอาเงินในส่วนนี้ไปเสริมทัพนักเตะผู้เล่นคนอื่นเพื่อช่วยให้ทีมรอดตกชั้นได้อีก แล้วนั่นแหละค่ะการย้ายทีมของกอร์ดอนมันก็สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนบอลเอเวอร์ตันจำนวนมาก ด้วยความที่เขาเป็นเด็กท้องถิ่นที่เติบโตมากับสโมสร แต่ตัดสินใจในการกดดันสโมสรเพื่อให้ตัวเขาได้ย้ายทีมในช่วงที่สโมสรประสบปัญหาอย่างหนัก แต่ก็ยังมีแฟนบอลบางส่วนก็เข้าใจสถานการณ์ของกอร์ดอนนะคะ ว่าเขาต้องการในเรื่องของความก้าวหน้าในอาชีพ ในราคาที่นิวคาสเซิลซื้อกอร์ดอนมาด้วยค่าตัวถึง สี่สิบ ล้านปอนด์อะนิวคาสเซิลก็มองว่ากอร์ดอนเขาเป็นผู้เล่นชาวอังกฤษ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญสำหรับสโมสรในพรีเมียร์ลีกในการลงทะเบียนผู้เล่นตามกฎโควต้าหกเลนด้วยวัยอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีในขณะที่ย้ายมา นิวคาสเซิลเคยให้คำนิยามกอร์ดอนว่าเป็นเพชรเม็ดงามที่จะเติบโตไปพร้อมกับความก้าวหน้าของสโมสร แล้วก็ไปสอดคล้องกับแผนการสร้างทีมของเอ็ดดี้ฮาวกุนซือของสโมสรด้วย และวิสัยทัศน์ของสโมสรที่ต้องการกลับมาเป็นทีมชั้นนำอีกครั้งหนึ่งอะการได้กอร์ดอนมาเป็นตัวหมุนเวียนแล้วก็ตัวจริงในแนวรุกเคียงข้างกับแซงแม็กซิแมงในตอนนั้นอะทำให้มีนักเตะมากขึ้นแล้วก็มีคุณภาพเพื่อลงแข่งขันหลายรายการแล้วก็รวมถึงการลุ้นพื้นที่ยุโรปอีก ส่งผลให้ขุมกำลังของนิวคาสเซิลมีความแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก กอร์ดอนกลายเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่สามารถพานิวคาสเซิลกลับไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปี แม้ว่าตัวของเขาเองจะย้ายมาร่วมทีมในช่วงกลางฤดูกาลเท่านั้น พอมาในฤดูกาล สองพั ยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เป็นฤดูกาลที่เขาได้โชว์ฟอร์มแบบเต็มฤดูกาลของเขา กอร์ดอนทำสถิติในพรีเมียร์ลีกในการยิงไปแล้ว สิบเอ็ด ประตูกับ สิบ แอสซิสต์รวมเป็นการมีส่วนร่วมในการทำประตูไปแล้วถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้งในฤดูกาลนั้น กอร์ดอนสร้างประวัติศาสตร์ให้กับสโมสรด้วยการเป็นผู้เล่นของนิวคาสเซิลคนแรกที่ทำประตูได้ สาม นัดติดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพร้อมได้รับเลือกให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมของนิวคาสเซิลในปีนั้นเลย กอร์ดอนก็ได้ผ่านการพิสูจน์มาแล้วนะคะว่าตัวเองเป็นนักเตะคนสำคัญแล้วก็เป็นตัวขับเคลื่อนในเกมรุกของนิวคาสเซิลที่แม้ว่าปีนั้นนิวคาสเซิลจะไม่สามารถที่จะจบอันดับในการกลับไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ด้วยสาเหตุหลาย ๆ อย่าง แต่ฟอร์มการเล่นส่วนตัวที่ยอดเยี่ยมของเขาก็สามารถต่อยอดไปถึงการถูกเรียกติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ได้ แล้วก็มีโอกาสได้ลงเล่นในศึกยูโรปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะ การได้ติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่อะแล้วก็ยังเป็นกำลังสำคัญในการแข่งขันระดับนานาชาติอย่างฟุตบอลยูโรหรือว่าฟุตบอลโลก มันถือว่าเป็นความฝันสูงสุดของนักฟุตบอลชาวอังกฤษเลยแหละ ด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมทั้งยิงแล้วก็แอสซิสต์แตะหลักสิบอะรวมทั้งการติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ของกอร์ดอนทำให้ช่วงตลาดซัมเมอร์ในปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า นะคะ กอร์ดอนก็มีข่าวออกมาว่าได้รับความสนใจจากทีมอย่างลิเวอร์พูล แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่นิวคาสเซิลเขาอาจจะถูกบีบให้ต้องขายผู้เล่นคนสำคัญออกจากทีม เพื่อให้ไปสอดคล้องกับกฎผลกำไรแล้วก็ความยั่งยืนของพรีเมียร์ลีกอะมันมีความเป็นไปได้ว่ากอร์ดอนอาจจะย้ายไปที่ลิเวอร์พูลหรือเปล่า แต่ฝั่งของเอ็ดดี้ฮาวผู้จัดการทีมก็ยืนยันอย่างหนักแน่นเลยนะคะ ว่ากอร์ดอนคือนักเตะคนสำคัญที่ทีมจะไม่ต้องการปล่อยออกจากสโมสร แล้วกอร์ดอนก็เป็นคนสำคัญในการวางแผนระยะยาวของทีม หลังจากที่เขาไม่ได้ย้ายไปที่ลิเวอร์พูลก็มีการต่อสัญญากับนิวคาสเซิลออกไปอีก ห้า ปีเลย และทำให้กอร์ดอนกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงสุดของนิวคาสเซิล การตัดสินใจต่อสัญญาใหม่ของกอร์ดอนกับนิวคาสเซิลมันก็แสดงให้เราเห็นถึงความมุ่งมั่นของเขาต่อสโมสรอย่างชัดเจน กอร์ดอนก็สามารถพานิวคาสเซิลคว้าแชมป์คาราบาวคัพได้ ซึ่งถือว่าเป็นแชมป์แรกในรอบ เจ็ดสิบ ปีของนิวคาสเซิลเลยนะคะ ถึงแม้ว่าตัวของกอร์ดอนเองเขาจะไม่ได้ลงเล่นในเกมนัดชิงที่เจอกับลิเวอร์พูลเนื่องจากโดนโทษแบน แต่ในหลายรอบที่ผ่านมากอร์ดอนก็เป็นนักเตะคนหนึ่งที่ช่วยทีมได้เยอะเลยแหละ แต่ถ้าพูดในฐานะที่กอร์ดอนเขาเป็นหนึ่งในตัวรุกที่ดีที่สุดของทีมในตอนนี้เขาก็อาจจะเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญที่จะไปไล่ล่าความสำเร็จให้กับทีมในครั้งต่อไปของสาลิกาดงได้แน่นอน